สวัสดีค่ะ เซลล์แนทโตโยต้าโคราช หนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสค่ะ วันนี้นะคะอยู่กันที่เดิมนะคะ โชว์รูมโตโยต้าบายพาสเราจะพามาชมนะคะเอ่อสี่ประตู Prerunner นะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นสี่ประตู Prerunner ตัว Mid นะคะเป็นตัว Mid ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือว่าตัวนี้เราได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นแบบ Tacoma ตัวนี้เลยนะคะ ให้ความดุดันนะคะ สปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ กระจังหน้า Tacoma ตัวนี้นะคะทางโชว์รูมติดตั้งให้จากที่ศูนย์ แล้วก็ติดตั้งให้ฟรีด้วยนะคะ ค่ะ จะพาในพามาชมในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อแบบหมุดนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวรอบข้างของตัวรถนะคะ แล้วก็ความพิเศษของเขาก็คือว่า ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นตัวแม็กนะคะ ตัวแม็กขอบสิบแปดนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ใช้เป็นยางเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนเป็นแม็กของ Oasis นะคะ ตัวยางเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกลายได้ แล้วก็สามารถเลือกเปลี่ยนเป็นแบบออฟโรดหรือว่าเป็นลายยางที่มันออฟโรดกว่านี้ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวแม็กก็มีให้เลือกหลากหลายลายนะคะ สำหรับรุ่น Prerunner ตัวนี้นะคะ มันจะแต่งได้ตั้งแต่รุ่น N ที่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัว Mid นะคะ ตัว High ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของอตัวด้านหลังนะคะ อ่าในในส่วนของตัวรุ่น Prerunner ตัว สองจุดสี่ เกรดรุ่น Mid เนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของกล้องมองถอยมาให้อยู่แล้วเนาะทีนี้จะให้ครบเครื่องมากยิ่งขึ้น เราก็ใส่เป็นผ่อนแรงท้ายให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ใส่เป็นกันชนด้านหลังนะคะ กันชนตัวนี้นะคะ ไฟไฟถอยใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นไฟถอยเข้ามานะคะ ตัวนี้ นี่รถจะดูบึกบึนและก็ถึกมากยิ่งขึ้นนะคะ สังเกตสีจะเข้ากับตัวพวก roll bar แล้วก็กันชนเหล็กนะคะ ตัวสีดำนี่คือตอบโจทย์มากเลยค่ะ ความพิเศษของตัวที่ศูนย์โตโยต้าของ หนึ่งเก้าแปดแปด นะคะ ที่บายพาสของเรานะคะ ตัวนี้ได้ทำการ ดัดแปลงตัวช่องลมแอร์ด้านหลังนะคะ ตัวแอร์ด้านหลังเนี่ยคือปกติรถสี่ประตูนะคะ ก็จะยังไม่มีมานะคะ ทีนี้ทางศูนย์ก็ใส่ให้นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้การปรับลมได้นะคะ ตัวฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม ความเย็นให้กับผู้โดยสารห้องด้านหลังนะคะ ก็สามารถติดได้ในส่วนของทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะหรือ Smart Cab นะคะ ตัวนี้ก็สามารถนำไปติดได้ทุกรุ่นนะคะ อันนี้พิเศษจริงๆนะคะ อันนี้ทางโชว์รูมก็ติดตั้งให้ได้นะคะ เอาละค่ะ ก็มาถึงในส่วนของ สุดท้ายนี้นะคะแนทก็ขอฝากโชว์รูมโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ แต่งรถตามสไตล์ของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า Tacoma แบบนี้หรือว่ากระจังหน้า Tundra ตามคลิปที่แล้วนะคะ หรือเป็นกระจังหน้าของ Outlander นะคะ กระจังหน้า Rocco จี อาร์ Sport ก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมและก็รีวิวเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ส่วนเงื่อนไขการออกรถยังไงนะคะ ต้องเดินทางมารับรถนู่นนี่นั่นไหมอะไรไงก็เดี๋ยว inbox เข้ามาหรือโทรเข้ามาติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้นะคะเซลล์แนทโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดยินดีให้บริการนะคะ สอบถามโปรโมชั่นต่างๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะสวัสดีค่ะ